กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน คนละครตอนอวสานเลิกงาน จบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมา ต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน
สวัสดี ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนวัดนาคทุกคน ครูชื่อครูสมบัติ สินปัญจะ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนวัดนาคของเราเนี่ยแหละนะคะ ครูอายุ หกสิบ ปี ถึงวาระที่ครูจะต้องเกษียณอายุราชการ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ได้มอบหมายให้คุณครูที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ทำวิดีโอเพื่อกล่าวอำลานักเรียนของโรงเรียนวัดนาค ซึ่งในเพราะในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เราไม่สามารถที่จะมาพบหน้ากันได้โดยตรงนะคะ ครูปฏิบัติการสอนมา สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือนและอีก สิบสี่ วัน ครูรักและภาคภูมิใจในอาชีพครูนี้เป็นอย่างมาก เพราะอาชีพนี้เป็นอาชีพที่สร้างคนพัฒนาคนเพื่อให้ไปสู่อนาคตที่ดี โดยให้ความรู้สอดแทรกคุณธรรม และสามารถนำไปดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขในสังคม ครูขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะ ตั้งใจเรียน ขยันเรียน เอาใจใส่ในการเรียนให้มากขึ้น เพื่อได้จะเพื่อจะได้สำเร็จในการศึกษาที่ตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้ ขอให้นักเรียนเนี่ยเป็นลูกที่ดี ปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี เป็นศิษย์ที่ดี และเป็นคนดีของสังคมนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่จะให้ครูสมบัติช่วยเหลือ ครูก็ยินดี พบกันก็สามารถทักทายกันได้เหมือนเดิมนะคะ ท้ายนี้ครูขออวยพรให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในชีวิต คิดหวังสิ่งใดที่ ดี และพรใดที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่เลิศที่ถูกต้องด้วยทำนองคองธรรม ครูขอให้บังเกิดกับนักเรียนของครูทุกคนนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต และพบกับความสุขตลอดไป ด้วยรักและผูกพันนะคะ จากครูสมบัติ สวัสดีค่ะ
เมื่อถึงกาลเวลาต้องแปรเปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย สามสิบหก ปีผ่านมาแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง สวัสดีค่ะ ครูสมคิดตองสาลี อายุ หกสิบ แล้วนะคะ ร่างกายบางส่วนก็จะเริ่มชำรุด การทรงตัวก็เริ่มบกพร่อง บางทีขาซ้ายขวาที่เคยสัมพันธ์กันสลับกันเดินไปมา บางครั้งเกิดเดินพร้อมกัน บางทีก็สะดุดล้มซะงั้น บางทีเดินเซไปเซมาไม่ได้เมานะคะ เดี๋ยวใครจะเห็นบอกเอ๊ะครูสมคิดเมาหรือเปล่า ไม่ใช่ นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่า อายุ หกสิบ แล้ว สมควรพักผ่อนได้แล้ว หยุดตรากตรำทำงานหนักได้แล้ว แต่ถึงยังไงนะคะแม้ร่างกายไม่อำนวย ครูขอยืนยันว่าหัวใจครูยังเต็มร้อย ยังคงรักและก็ห่วงใยลูกศิษย์เสมอ ดังนั้นลูกศิษย์คนใด เอ่อ มีความทุกข์ใจ มีปัญหาคิดว่าครูพอจะช่วยได้ นักเรียนก็สามารถที่จะอาจจะเดี๋ยวนี้สะดวกเนาะ อาจจะใช้โทรศัพท์ โทรศัพท์หาครู เอ่อ ไลน์มา หรือทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้ ถ้าคิดว่าครูช่วยได้ครูก็ยินดีนะคะก่อนจากกันครูขออวยพรให้ลูกศิษย์ทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิต คิดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
วันเวลามาบรรจบครบแล้วหนอ ครูต้องขอลาไกลใจคิดถึง ด้วยห่วงหาอาลัยใจลำพึง แสนคำนึงที่ผ่านมาต้องลาไกล ขอให้บุญกุศลจงดลจิต ให้ลูกศิษย์ของครูจงผ่องใส เป็นเด็กดีของครูตลอดไป ถึงตัวไกลใจยังรักและผูกพัน สวัสดีลูกๆของครูทุกคน ถึงเวลาที่ครูต้องจากนักเรียนแล้ว เพราะครบเกษียณอายุราชการ บรรลุภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ ที่ได้ปฏิบัติมาเป็นเวลาถึง สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน ซึ่งก้าวสู่วัยที่จะต้องพักผ่อน แต่ครูก็ยังรักคิดถึงลูกๆทุกคนเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ